ในช่วงท้ายของงาน Two Shot เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็ได้มีประกาศสำคัญนะฮะที่หลายๆคนก็ไม่คาดคิดว่าจะมาประกาศกันในช่วงเวลานี้นะฮะในที่สุดก็มีสมาชิกที่ประกาศจบการศึกษาเพิ่มอีกแล้วนะฮะมาอีกแล้วหนึ่งคนนะครับผมก่อนหน้านี้ก็มีการประกาศจบการศึกษาของน้องปริมะน้องเจดานะฮะจาก CGM48 เมื่อไม่นานนี้เองแล้วก็ล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับน้องทูแบมนะครับ CGM48 รุ่นที่สองก็เพิ่งประกาศจบการศึกษาไปและล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะงาน Two Shot Gingham Check นะฮะมิโอริสมาชิก BNK48 รุ่นที่หนึ่งก็ได้ประกาศจบการศึกษาในช่วงท้ายของงานนั่นเองนะฮะ
ขอประกาศ ได้ไหมคะ ทำได้แล้ว ดิฉันนางสาวมิโอริโยโกะ ขอประกาศจาก ขอประกาศจาก บี เอ็น เค โฟร์ตี้ ขอประกาศจบการศึกษาจาก BNK โฟร์ตี้ นะคะ
ซึ่งประกาศสำคัญอื่นๆนะฮะงานวันอาทิตย์ก็จะมีการประกาศซิงเกิลใหม่ด้วยแล้วก็งานเลือกตั้งที่กำลังจะมานะครับผมสำหรับการทำงานของมิโอรินะฮะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดจาก Official นะฮะโพสต์อย่างเป็นทางการแล้วมิโอริจะสิ้นสุดการทำกิจกรรมกับ BNK48 ภายในเดือนธันวาปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสาม ถ้านับจากการประกาศจบการศึกษาของ cherprang นะฮะในงานจังเก้นที่ผ่านมาของ cherprang ก็จะสิ้นสุดการทำงานนะฮะก็คือคอนเสิร์ตจบการศึกษาในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมปีนี้นั่นเองนะฮะอันนั้นก็จะเป็นการทำงานครั้งสุดท้ายในฐานะ member แล้วก็ไปเต็มที่กับการไปเชียร์นินต่อไปแต่สำหรับมิโอรินะฮะในการทำงานก็จะเหลือประมาณ สาม เดือนสุดท้ายนะครับแล้วก็ในช่วงเดือนธันวาเนี่ยก็ต้องรอเซอร์ไพรส์อีกทีนึงว่าจะมีกิจกรรมพิเศษอะไรนะฮะจากมิโอรินะครับมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับมิโอริก็ต้องรอติดตามในช่วงเดือนธันวาคมปีนี้นะฮะที่ต้องประกาศในช่วงเวลานี้เนี่ยจริงๆเราก็เคยคุยกันไปแล้วนะฮะในคลิปก่อนหน้านี้ผมบอกไปว่าถ้าวงกำลังจะมีอีเวนต์ใหญ่นะครับที่ member ในวงทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมนะครับใครที่ไม่ได้กะว่าจะเข้าร่วมอยู่แล้วเนี่ยก็ควรจะประกาศจบการศึกษาตั้งแต่ตอนนี้เลยนะฮะจะได้ไม่ต้องมีคำถามตามมาว่าเอ้าทำไมอีเวนต์นั้นน้องไม่เข้าร่วมล่ะเป็นอะไรหรือเปล่าวางแผนจะแก๊สหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็จะได้ไม่ต้องถามนะฮะก็แก๊สไปเลยดังนั้นเนี่ยการประกาศจบการศึกษาก็คือการบอกว่าไม่ลง จี อี แค่นั้นแหละซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับการส่งใบสมัครว่าใครลงไม่ลงนะครับตอนนี้ก็มาแล้วนะฮะเดี๋ยวมีโอกาสก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันอีกทีนะฮะสำหรับการลงสมัครในงาน General Election ครั้งที่สี่นะครับผมก็เข้าใจแหละว่ายังไงมิโอริก็จะต้องประกาศจบการศึกษาแน่ๆเพราะว่าปีที่แล้วช่วงที่ บี เอ็น เค รุ่นหนึ่งทยอยประกาศจบการศึกษาไปทีละคนเนี่ยมิโอริก็บอกว่าในปีนี้นะฮะจะยังไม่มีประกาศในปีนี้ก็คือว่าพูดเมื่อปีที่แล้วก็คือปี สอง องพันยี่สิบสอง นะครับจะไม่มีประกาศอะไรจากมิโอริซึ่งนั่นก็อาจจะหมายความว่าเดี๋ยวเขาจะมาประกาศในปี สองพันยี่สิบสาม ไงฮะอ่ามันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ก็ไม่คิดว่าจะประกาศเร็วขนาดนี้เหมือนกันตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเขาจะรอ theater กลับมาก่อนหรือเปล่านะฮะมิโอริก็อาจจะประกาศจบการศึกษาใน theater เลยแต่สุดท้ายมิโอริก็ไม่รอ theater นะครับผมคือเรื่องของ theater เนี่ยก็ไม่มีวี่แววนะฮะไม่มีเบาะแสเลยจริงๆว่าจะยังไงต่อไปนะฮะเพราะเชื่อว่า theater สำหรับฝั่ง บี เอ็น เค นะฮะคิดว่าไม่น่าจะทันในปีนี้ไม่ทันให้เชอได้มาจัด stage จบการศึกษาของตัวเองนะฮะตัวสถานที่ก็ยังไม่ทราบเลยว่าจะไปตั้งที่ไหนนะฮะเขาก็มาบอกเราไม่ได้เหมือนกันก็ต้องรออัปเดตอีกทีนึงน่าจะปีหน้าเลยแหละนะครับสำหรับปีนี้เนี่ยเรามาลุ้นในส่วนของ theater ฝั่ง ซี จี เอ็ม ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงที่เขาอาจจะมีอัปเดตในช่วงของงานเปิดตัวอัลบั้มสองนี่แหละก็รอดูว่าจะมีประกาศสำคัญอะไรเกี่ยวกับ theater ฝั่ง ซี จี เอ็ม นะฮะแต่สำคัญคือ stage ต้องมาก่อนนะครับ stage เนี่ยสำคัญกว่าไอตัว theater เนี่ยจะสร้างหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจก็ต้องรอติดตามกันอีกทีทำให้สมาชิกใน BNK โฟร์ตี้เอท ตอนนี้นะครับเฌอปรางก็จบการศึกษาไปแล้วนะฮะล่าสุดมิโอริก็จบการศึกษาไปแล้วสมาชิกก็จะเหลือ สี่สิบสอง คนนะฮะใน BNK โฟร์ตี้เอท สำหรับ ซี จี เอ็ม นะครับที่มีอดีตสมาชิกรวมแล้วทั้งหมด ห้า คนทำให้ ซี จี เอ็ม เนี่ยตอนนี้จะเหลือ ยี่สิบเจ็ด คนนะฮะล่าสุดทั้ง สี่สิบแปด ไทยก็จะมีสมาชิกเหลืออยู่ หกสิบเก้า คนแล้วนะครับตอนนี้ member ก็ลดลงเรื่อยๆนะฮะไม่รู้ว่าจะมีทีท่าอย่างไรในเรื่องของการหาสมาชิกใหม่ๆเข้ามาในวงนะครับก็ต้องดูความจำเป็นกันอีกทีหนึ่งเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจเหมือนกันนะฮะสำหรับการประกาศจบการศึกษาของมิโอรินะฮะซึ่งถ้าพูดถึง member ที่รู้สึกเสียใจนะฮะสะเทือนใจมากที่สุดก็คงจะเป็น member ที่มีความใกล้ชิดมีความผูกพันหรือว่าได้ทำงานด้วยกันบ่อยๆนะฮะอาจจะต้องนึกถึงน้องซัดจังอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นรุ่นหนึ่งคนสุดท้ายแล้วที่จะยังอยู่กับวงนะฮะในวันนี้ก็จะเหลือแค่ซัดจังเท่านั้นสำหรับรุ่นหนึ่งในฝั่งของน้องฮูปอย่างเงี้ยก็คงจะเสียใจมากๆนะครับเพราะว่ามิโอริเนี่ยก็เป็นรองกัปตัน BIII ซึ่งช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองคนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้สนิทกันมากขนาดนั้นเพราะด้วยความห่างของวัยก็ดีหรือว่าความต่างของรุ่นก็ดีนะอาจจะทำให้มันมีระยะห่างเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยทั้งสองคนก็เริ่มมาสนิทกันมากขึ้นแล้วนะครับก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายเหมือนกันที่มิโอริก็ตัดสินใจประกาศจบการศึกษาไปแล้วนั่นเองแต่ในส่วนของน้องซัดจังนะครับคุณผู้ชมก็ยังไม่ต้องกังวลขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าถ้าเรายึดจากคำพูดที่น้องเคยมาไลฟ์เมื่อก่อนนะฮะเรื่องของการต่อสัญญาใน BNK โฟร์ตี้เอท นะฮะน้องซัดจังเนี่ยจะยังอยู่จนถึงวันเกิดของน้องนะครับซึ่งก็จะมาในช่วงเดือนธันวาคมปีนี้นั่นแหละจะเป็นการฉลองวันเกิดครบรอบอายุ ยี่สิบ ปีนะฮะน้องบอกว่าน้องจะอยู่ถึงแน่นอนนะครับทุกคนจะได้อยู่ happy birthday น้องซัดจังแน่นอนซึ่งนั่นก็อาจจะสื่อได้ว่าอาจจะไปประกาศจบการศึกษาปีหน้าก็เป็นไปได้นะฮะในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่น้องซัดจังก็จะโบกมือลา BNK โฟร์ตี้เอท ด้วยเช่นกันนะก็จะปิดตำนาน สมาชิกรุ่นที่หนึ่งไปนั่นเองนะฮะซึ่งจากข้อมูลที่ผ่านๆมานะฮะถ้าเราฟังมิโอริมาพูดนะฮะไม่ว่าจะเป็นใน theater หรือว่าในไลฟ์ก็ดีเนี่ยไม่ได้มีคำพูดชัดเจนขนาดนั้นว่าช่วงเวลาณปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นมิโอริทำงานในวงเนี่ยมันคือการต่อสัญญาหรือเปล่านะฮะมันไม่ใช่การต่อสัญญามิโอริไม่เคยพูดว่าต่อสัญญาการต่อสัญญาจะมีแค่น้องซัดจังคนเดียวเท่านั้นกรณีคล้ายๆกับ cherprang นั่นแหละนะฮะเขาก็อยู่ต่อเพื่อทำสิ่งที่สำคัญนะที่จะต้องทำก็อย่างเช่นการมีซิงเกิลจบการศึกษาของตัวเองการมีคอนเสิร์ตจบการศึกษาของตัวเองมิโอริก็เช่นเดียวกันมิโอริก็อาจจะจำเป็นต้องอยู่ต่อเพื่อที่จะมีเป้าหมายอะไรสำคัญที่จะต้องทำเป็นสิ่งสุดท้ายนะฮะในการเป็นสมาชิกซึ่งเราก็อาจจะมองว่าโอ้เป็นการดูแลทีม BIII ให้มีความมั่นคงก่อนนะฮะให้รู้สึกว่าทีม BIII เราแข็งแรงแล้วเราสบายใจแล้วเราค่อยแกรดอะไรเงี้ยคือผมก็เข้าใจว่ารอ theater มาก่อนไงแล้วค่อยไปประกาศแต่สุดท้ายเขาก็ไม่รอนะฮะแล้วพอมาดูกันจริงๆเนี่ยจากงาน Two Shot ครั้งเนี้ยที่มีการประกาศกันในวันอาทิตย์อ๋อเราก็เพิ่งจะเข้าใจว่าการอยู่ต่อมาจนถึงเกือบเกือบสิ้นปีเนี่ยอ่ะมันก็มีเหตุผลอยู่นะครับในที่สุดก็มีผลงานพิเศษส่งท้ายมิโอริซึ่งนั่นก็จะเป็นการจบการศึกษาอย่างสมบูรณ์นะฮะของมิโอริในฐานะที่อยู่กับ บี เอ็น เค นะฮะถ้านับไปจนถึงเดือนธันวาคมก็ครบเจ็ดปีก็ถือว่าอยู่กับวงมานานมากๆเลยทีเดียวสำหรับสาเหตุในการประกาศจบการศึกษาอันนี้ไม่ได้พูดนะอันนี้ไม่ได้พูดชัดเจนขนาดนั้นซึ่งจริงๆก็ไม่ต้องเดาหรอกนะครับดูจากเส้นทางชีวิตของมิโอริดูจากการทำงานของมิโอริเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงว่ามิโอริออกไปแล้วจะไปทำอะไรนะฮะน้องก็ได้มาโพสต์นะครับบอกความรู้สึกนะฮะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการจบการศึกษาของตัวเองนะก็เขียนสั้นๆนะครับมิโอริบอกว่าปีนี้ member ทุกคนทำงานหนักอยู่เสมอๆและแฟนคลับทุกๆคนก็คอยสนับสนุน BNK48 อยู่เสมอทุกๆคนทำให้มิโอริได้ตัดสินใจว่าจะออกจาก BNK48 ที่เป็นเหมือน comfort zone แล้วก็ลองท้าทายกับสิ่งใหม่ๆคำนี้แหละก็ชัดเจนแล้วว่าอยากจะไปหาความท้าทายใหม่ๆในชีวิตนะฮะเส้นทางการทำงานนะครับมันก็ยังมีอีกมากมายมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่มิโอริสามารถทำได้นอกเหนือจากการเป็นไอดอลนะครับ BNK48 มีช่วงเวลาที่ยากลำบากเยอะมากๆแต่มิโอริรัก BNK48 ตลอดมิโอริมีเรื่องที่อยากพูดเยอะแต่ถ้ามิโอริพูดไปหมดก็จะไม่มีอะไรพูดแล้วในวันที่จบการศึกษาจริงๆก็ขอบคุณทุกคนมากๆก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมี stage จบการศึกษาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลุ้นในส่วนของ theater แหละเพราะเราก็พูดได้แค่ว่าสิ้นปีนี้นะครับก็รอดูกิจกรรมพิเศษที่เกี่ยวข้องกับมิโอรินะครับไม่รู้ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรเหมือนกันถ้า theater มันกลับมาทันก็คงจะได้จัด stage จบการศึกษานะฮะแต่ดูทรงแล้วน่าจะมาไม่ทันนะฮะเพราะการก่อสร้างเนี่ยคุณจะมาใช้เวลาแค่สามเดือนมันจะทันหรือเปล่านะฮะมันไม่น่าทันนะพอมิโอริประกาศจบการศึกษานะครับอ่ะก็จะมีแฟนคลับของมิโอรินะฮะหลายๆคนก็เรียกร้องว่าจะมีผลงานพิเศษส่งท้ายไหมนะฮะอันนี้เป็นของวันเสาร์คือตอนแรกไม่รู้ว่าวันอาทิตย์จะมีประกาศอะไรนะฮะก็ขอให้มีเพลงพิเศษได้ไหม สุดท้ายก็มีจริงๆนะฮะก็เตรียมไว้แล้ว เป็นสิ่งที่หลายคนคาดหวังแล้วก็มาจริงๆนะฮะสำหรับเพลงพิเศษ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยจะไปอยู่ในเพลงรองของซิงเกิลที่ สิบห้า นะครับ ในวันอาทิตย์ก็ประกาศเพลงรองที่ชื่อว่า Give Me Five และที่สำคัญก็คือมิโอริได้เป็นเซนเตอร์เพลงนี้ด้วยนั่นเองอ่ะก็ถือว่าเป็นผลงานส่งท้ายจริงๆนะครับสำหรับการจบการศึกษาของมิโอรินะฮะเพลง Give Me Five หรือคำว่า Give Me Five เนี่ยจริงๆก็ใช้กันมานานมากๆนะครับในกลุ่มแฟนคลับของมิโอรินะครับเพราะว่าจะชอบเล่นคำว่า Give me five เปลี่ยนคำว่า me ก็เป็นมี่เป็นมี่จังไป เพราะว่า character ที่ทุกคนจำได้ดีนะครับก็คือมิโอริห้าบาทนะครับมิโอริขอ ห้า บาทหน่อย เป็นการพ้องเสียงหรืออะไรไม่รู้แหละนะครับเป็นการเล่นคำ give me five ก็ให้นึกถึงมิโอริว่า give me five นะครับก็เลยเป็นเพลงประจำตัวไปซะงั้นนะฮะแต่ว่าถ้ามาดูเนื้อหาของเพลงต้นฉบับจริงๆนะฮะก็ถือว่าเป็นเพลงสำหรับอำลานะฮะไม่ใช่เพลงสนุกสนานขนาดนั้น ถึงแม้ตัวดนตรีตัว MV จะเป็นการเล่นเครื่องดนตรีเหมือนเล่นดนตรีสดอะเป็นการตั้งวงดนตรีขึ้นมาเป็น band version ก็อาจจะให้ feel คล้ายๆเพลง Only Today เป็นแบบ band version อะไรเงี้ยแต่นี่ก็จะเป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการอำลาเพื่อนๆนะครับคือใช้เป็นเพลงจบการศึกษาได้เลยอะก็ถือว่าเหมาะแล้วล่ะที่เอามาใช้ในเวลานี้นะครับ original เนี่ยเขาก็ปล่อยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้วนะครับ Give Me Five เป็นซิงเกิลที่ ยี่สิบห้า ครับของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท เซนเตอร์ดั้งเดิมก็คือไมเดะอัตสึโกะนะครับเซนเตอร์เพลง Iiwake Maybe ในตำนานนั่นเองนะฮะแล้วก็เซมบัสึดั้งเดิมเนี่ยมีมากถึง สิบแปด คน แล้วก็มาจากหลายๆทีมด้วยนะฮะที่มาติดเซมแต่ของเราเนี่ยก็มีการเลือกมาทั้งหมด สิบหก รายชื่อนะครับคือแฟนๆ หลายๆ คนก็ออกความเห็นว่าไหนๆมันจะเป็นเพลงส่งท้ายทั้งทีเนี่ยก็อยากจะให้ทาง Official เนี่ยลงทุนเกี่ยวกับการผลิต MV สักหน่อยก็คงจะดีนะจะได้จบการศึกษาอย่างภาคภูมิใจนะฮะอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับอยู่กับวงมาก็ หกเจ็ด ปี แต่โดยปกติเนี่ยเพลงรองมักจะไม่ทำ MV ไงถ้าลองไปย้อนดูตอนซิงเกิลที่ สิบเอ็ด อย่างเงี้ยอ่ะมันก็เป็นช่วงการโหวตงานเลือกตั้งเหมือนกันใช่ไหมฮะซิงสิบห้าเนี่ยจะใช้โหวตสำหรับเลือกตั้งซิงเกิลที่ สิบหก ซิงเกิลที่ สิบเอ็ด ก็ใช้โหวตสำหรับซิงเกิลที่ สิบสอง ถ้าไม่นับเพลง First Rabbit ที่มันต้องมี MV อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเพลงเดบิวต์เนี่ยอีกเพลงหนึ่งก็คือโฮชิโซราโอคิมินิหรือว่าทุ่งแสงดาวเนี่ยเพลงนั้นก็ไม่มี MV นะครับจะมีแค่ first performance นะฮะเปิดตัวกันที่เอเชียทีคตอนนั้นไม่รู้ว่าจะทำหรือเปล่านะครับแต่โดยปกติเขาไม่ทำ MV นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางผู้บริหารล้วนๆนะครับว่าคุณจะทำผลงานให้มันน่าสนใจไหมล่ะหรือว่าจะทำให้การจบการศึกษาของมิโอริเนี่ยมันมีความยิ่งใหญ่ไหมล่ะหรือมองว่าไม่จำเป็นหรือคุณมองว่ามันไม่สำคัญนะครับถ้ามองว่าไม่สำคัญก็ไม่ต้องทำแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถึงคุณจะลดต้นทุนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยรู้สึกว่าโอ๊ยงบประมาณฉันมันน้อยเหลือเกินเนี่ยอย่างน้อยๆก็ควรจะมี performance วิดีโอก็ยังดีนะครับให้เมมได้มาเล่นดนตรีหรือว่าได้มาเต้นอะไรกันหน่อยไม่รู้ว่าเขาจะทำแบบไหนเหมือนกันแต่ว่าถ้าอิงจาก original เนี่ยก็ต้องมีเครื่องดนตรีที่เมมได้เล่นกันจริงๆอ่ะก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงนะครับเวอร์ชันที่ บี เอ็น เค เอามาทำนะครับเขาจะปล่อยผลงานแบบไหนมาให้เราดูก็ต้องรอติดตามทีนี้ประเด็นสำคัญนะครับการประกาศจบการศึกษาของมิโอริเนี่ยและมิโอริก็คือรองกัปตัน BIII นะฮะทีม BIII ก็คือเป็นหนึ่งในสมาชิกทีม BIII แต่ว่าประกาศจบการศึกษาเอ้าตำแหน่งนี้มันก็หายไปใช่ไหมฮะที่ว่างในทีม BIII ก็หายไปอีกนะครับถ้าเราอ้างอิงข้อมูลเดิมนะครับอัปเดตล่าสุดจากคอนเสิร์ต Battle ที่ผ่านมาเนี่ย บี เอ็น เค versus CGM ที่ผ่านมา ตอนนั้นก็จะมีประกาศเลื่อนขั้นเข้าไปติดทีมนะครับที่อัปเดตตอนนั้นเนี่ยจะมีแค่ เอ็น ไฟว์ อย่างเดียวนะครับที่ได้เลื่อนขั้นขึ้นมา สาม คน แต่ว่าที่น่าเป็นห่วงก็คือทีม BIII เนี่ยสมาชิกน้อยมากๆ อัปเดตเพิ่มเติมล่าสุดตอนนี้เนี่ยถ้ามิโอริไม่ได้เป็นสมาชิกทีม BIII แล้วนะฮะอยู่กับทีม BIII ไปจนถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นอ่ะก็ตามที่ประกาศไปไงมิโอริจะยังทำงานอยู่กับวงจนถึงเดือนธันวาคมปีนี้เท่านั้น ดังนั้นสถานะของการเป็นทีม BIII ก็จะหมดในเดือนธันวาคมนี้ สมาชิกในทีม BIII ก็จะหายไปอีกหนึ่งคน จากตอนแรกที่สมาชิกเนี่ยจะมีอยู่ เก้า คนนะครับผมหายไปอีกหนึ่งคนทีม BIII ก็จะเหลือ แปด คน แล้วก็ที่เราเคยวิเคราะห์กันเรื่องประเด็นการไม่ต่อสัญญาของสมาชิกรุ่นที่ สอง ของ BNK โฟร์ตี้เอท นะฮะซึ่งก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะมีใครที่ต่อสัญญาบ้างนะครับแต่ก็มั่นใจได้แน่ๆว่าน้อยคนนะครับน้อยคนเลยแหละคิดว่าไม่น่าจะเกิน สอง คนนะครับจากการวิเคราะห์ที่ผ่านมา ตามอายุสัญญานะครับของการเป็น บี เอ็น เค รุ่นที่สองเนี่ยนับออมเข้าไปด้วยก็จะมี สิบห้า คน ถ้าสนใจแค่ บี เอ็น เค อย่างเดียวก็จะมีอยู่ สิบสี่ คน และถ้าบอกว่าต่อสัญญาไม่เกิน สอง คน ก็หมายความว่าจะมี member รุ่นที่สองนะครับใน BNK โฟร์ตี้เอท ที่ไม่ต่อสัญญารวมๆก็อย่างน้อย สิบสอง คนนะครับแต่ว่าเราได้ตัดสมาชิกทีม BIII ไปแล้วจำนวน ห้า คนนะครับ ดังนั้นอีก เจ็ด คนเนี่ย เจ็ด คนก็จะไปอยู่ฝั่ง เอ็น ไฟว์ นะครับ และ เอ็น ไฟว์ ล่าสุดเนี่ยมีสมาชิกอยู่ สิบแปด คนนะฮะจากการที่มีการเลื่อนขั้นขึ้นไปติดทีม ตอนนี้เนี่ย เอ็น ไฟว์ จะมีอยู่ สิบแปด คน แล้วก็จะต้องมีคนที่ไม่ต่อสัญญาอย่างน้อย เจ็ด คนจากทีม เอ็น ไฟว์ นะฮะ ดังนั้นสมาชิกในทีม เอ็น ไฟว์ นะครับในช่วงเมษายนปีหน้านะครับ เมษายนปีหน้าก็จะเหลือไม่ถึง สิบเอ็ด คน อ่าเราตีไปว่า สิบเอ็ด คนไปก่อน BIII เหลือ แปด คนในช่วงเมษายนปีหน้า แล้วก็ เอ็น ไฟว์ จะเหลือ สิบเอ็ด คนในเดือนเมษายนปีหน้า ต่อให้คุณเอาสมาชิกรุ่น สี่ ที่เป็น trainee นะฮะ ดันขึ้นไปติดทีมให้หมดเลยทุกคนนะฮะ ทุกคนจะได้ไปอยู่ทีมใดทีมหนึ่งแน่ๆนะฮะ อยู่ทีมใดทีมหนึ่งแน่ๆ ดันไปเลยฮะ สิบเอ็ด คน แปด บวก สิบเอ็ด บวก สิบเอ็ด ก็จะได้ทั้งหมด สามสิบ คนเท่านั้น ไม่ถึง สามสิบสอง ซึ่งโดยปกติแล้วในการทำ stage theater นะฮะ การมีสมาชิกในทีม มันจะต้องมีอย่างน้อย สิบหก คน ถึงจะทำการแสดงได้ เพราะมันจะต้องมีบางเพลงที่ต้องใช้เซม สิบหก คน อย่าไปนับ stage กันบาเรเคียงคิวเซนะฮะ member มาขึ้น stage ทีละ เก้า คนได้ เพราะว่ามันเป็นแค่ stage trainee ไง มันไม่ใช่ stage หลัก trainee มันเป็นการฝึกเฉยๆ แต่ว่า stage หลักเนี่ย มันก็จะต้องมีบางเพลงที่ต้องใช้เซม สิบหก คน ดังนั้นปัญหาตอนนี้ก็คือว่าสมาชิกไม่พอที่จะขึ้นทีมนะครับ เอาง่ายๆคือถ้า theater กลับมาจริงอ่ะก็ไม่สามารถทำการแสดงได้ครับ ผมก็เลยบอกว่าทาง BNK โฟร์ตี้เอท เนี่ยจำเป็นจะต้องรับสมัครสมาชิกรุ่นที่ห้านะครับเพื่อที่ว่าจะดันรุ่น สี่ เข้าไปติดทีมให้หมด หรืออาจจะมีใครยังอยู่ trainee อยู่ผมไม่รู้แหละ แต่ว่าจำเป็นจะต้องดันขึ้นไปติดทีมให้หมดก่อน แล้วรุ่น ห้า ที่รับมาก็จะได้มาอยู่ trainee แทน รุ่น ห้า ก็จะได้เป็นตัวสำรองที่จะขึ้นไปช่วยเหลือพี่ๆใน BIII และ เอ็น ไฟว์ นะครับเวลาเขาขาดคนอะไรเงี้ยก็จะได้ไปช่วยเขาได้ แต่ผมก็ไปอ่านบางความคิดเห็นของแฟนคลับนะฮะที่เขาบอกว่าเฮ้ยไม่จำเป็นมีคนแค่นี้ก็ทำได้ ในส่วนของการที่จะดันทุลังต่อนะฮะในการฝืนที่จะทำ stage แบบนี้ต่อ มันก็ทำได้ แต่ไม่รู้ว่าทาง Official ก็จะคิดแบบนั้นไหมในการที่จะต้องมาจัด blocking ใหม่นะฮะทุกๆเพลงที่ เดิมเนี่ยเคยมีเซมสิบหกคนก็จะต้องเต้นไม่ถึงสิบหกคนอย่างเงี้ยมันจะวุ่นวายไปหรือเปล่านะครับผมว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยถ้าเขาดันทุลังที่จะทำต่อโดยที่ไม่รับสมาชิกรุ่นใหม่เข้ามาเนี่ย stage ทั้งสอง stage เนี่ยก็ไม่สามารถทำได้เช่นกันมันจำเป็นจะต้องตัด stage ใด stage หนึ่งออกไปเอาง่ายๆก็คือจำเป็นจะต้องยุบให้เหลือทีมเดียวกรณีที่วงไม่กล้าที่จะรับสมัครสมาชิกรุ่นใหม่อาจจะด้วยปัจจัยของต้นทุนอะไรก็แล้วแต่ไม่กล้าที่จะเสี่ยงหาคนมาเพิ่มนะครับงบการเงินมันไปไม่ไหวแล้วนะฮะโอ้โหวงนี่รอแร่รอแร่แล้วไม่รู้จะเอาไงต่อก็ต้องดูกันไปก่อนว่าทาง บี เอ็น เค เนี่ยตอนนี้วิกฤตถึงขั้นนั้นหรือเปล่านะครับถ้ามีการยุบทีมเมื่อไหร่แล้วก็จะเป็นสัญญาณให้เห็นว่าวงกำลังจะไปต่อไม่ได้แล้วนะฮะและอีกอย่างหนึ่งคือแฟนคลับของทีมใดทีมหนึ่งก็จะไม่พอใจด้วยเช่นกันนะฮะสมมติคุณจะยุบ เอ็น ไฟว์ แล้วเหลือแค่ บี ทรี แฟนคลับฝั่ง เอ็น ไฟว์ ก็ไม่โอเคเหมือนกันเพราะเขาอาจจะแบบชอบเพลงชอบการแสดงอยากดู เอ็น ไฟว์ มากกว่าเขาก็ไม่โอเคหรือยังไงหรือจะไปตัด บี ทรี ออกเหลือ เอ็น ไฟว์ นะครับฝั่ง บี ทรี ก็ไม่พอใจเหมือนกันกรณีที่จะยุบทีมจริงๆเนี่ยให้มันเหลือทีมเดียวก็เป็นไปได้ว่าชื่อเนี่ยอาจจะยังเป็น บี ทรี อยู่แต่ว่าตัว stage อาจจะต้องเปลี่ยนใหม่เป็นทีมใหม่ไปเลยก็ขึ้นอยู่กับว่าทาง Official เนี่ยจะไปซื้อ stage ของทีมไหนมาจากทาง เอ เค บี โฟร์ตี้แอท อย่างเงี้ยอาจจะเป็น stage ลำดับที่เท่าไหร่สักอันนึงแล้วก็ไปดูว่า setlist มันมีอะไรน่าสนใจก็เริ่มใหม่ไปเลยสำหรับการทำ stage ต่อนะฮะอันนี้คือกรณีที่วงไม่รับสมาชิกรุ่นใหม่มันก็จำเป็นจะต้องยุบให้เหลือทีมเดียวไม่รับสมาชิกใหม่แต่ยังอยากจะทำทั้งสองทีมเนี่ยมันจะยากนะครับทำไม่ได้คือมีปัญหาแน่ๆแหละปัญหาอะไรไม่รู้แหละที่มาจากการที่คุณดันทุลังที่จะทำต่อทั้งๆที่มันทำไม่ไหวผมว่าง่ายที่สุดก็คือการรับสมัครสมาชิกรุ่นใหม่นี่แหละคือผมก็รู้สึกเห็นใจน้องๆรุ่นสี่เหมือนกันนะที่แบบแต่ละคนก็มีความฝันว่าเฮ้ยเราอยากจะติดทีมไหน บี ทรี หรือ เอ็น ไฟว์ ดีแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับทางผู้บริหารอยู่ดีถ้าเขาไม่รับสมัครสมาชิกรุ่นห้าเนี่ยโอกาสที่รุ่นสี่จะได้ขึ้นไปติดทีมเนี่ยมันก็จะมาไม่ถึงสักทีนะครับน้องก็จะเป็น trainee อยู่อย่างเงี้ยก็ไม่ได้พัฒนาอะไรสักทีก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีใครประกาศจบการศึกษาต่อจากนี้อีกไหมนะฮะหรือว่าอัปเดต theater จะมาอีกทีเมื่อไหร่นะฮะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะไปสร้างที่ไหนในส่วนของตำแหน่งรองกัปตันทีมอ่ะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเราเสียตำแหน่งนี้ไปแล้วนะครับก็ต้องมีคนมารับช่วงต่อนะครับอ่ะก็น่าสนใจเลยทีเดียวว่าใครจะขึ้นมาเป็นรองกัปตันทีม บี ทรี ต่อจากมิโอรินะฮะคือตำแหน่งกัปตันเนี่ยเขาคงไม่ลดขั้นลงมาให้น้องฮูปไปเป็นรองแทนแล้วก็หากัปตันคนใหม่ก็คงไม่ใช่อย่างนั้นน่าจะเป็นการหารองกัปตันคนใหม่ไปเลยแล้วน้องฮูปก็ยังเป็นกัปตันทีม บี ทรี อยู่ถ้าให้วิเคราะห์กันเนี่ยรุ่นสองที่จะไม่ต่อสัญญานะฮะก็ค่อนข้างมากนะฮะในทีม บี ทรี เนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่าน่าจะไปกันหมดนะฮะทีม บี ทรี ที่เป็นรุ่นสองตอนนี้น่าจะไปกันหมดและการจะให้รุ่นสี่ขึ้นมาเป็นกัปตันทีมเลยเนี่ยมันก็ดูจะหักหน้ากันเกินไปนะฮะและด้วยความสามารถในส่วนของระยะเวลาในการทำงานอาจจะยังไม่มากพอนะฮะที่เราจะมั่นใจในความสามารถแล้วก็การบริหารด้วยนะฮะการทำงานกับคน มากๆนะฮะการที่แบบจะต้อง train คนอื่นจะต้องแนะนำคนอื่นเนี่ยรุ่นสี่ก็ไม่น่าจะเป็นรองกัปตันได้นะฮะสรุปว่ารองกัปตันก็ควรจะมาจากรุ่นที่สามนั่นแหละแต่ว่าจะเป็นใครก็ต้องดูอีกทีนึงแต่ถ้าให้ผมจิ้มไปเลยตอนนี้ผมว่าน้องเอิญมีสิทธิ์นะคือดูจากอะไรหลายๆอย่างนะฮะดูจากความสามารถแล้วก็การได้เป็นเซนเตอร์เพลงรองล่าสุดด้วยของซิงเกิลที่สิบห้าก็เหมาะมากๆที่จะได้เป็นรองกัปตันนะฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่าใน choice เขามีใครอีกนะฮะที่แบบว่าน่าสนใจคือมาดูกันจริงๆเนี่ยก็มีรุ่นสามหลายๆคนที่น่าสนใจอย่างน้องอีฟอย่างเงี้ยก็น่าสนใจแต่น้องอีฟนะอยู่ เอ็น ไฟว์ ไงซึ่งผมก็ไม่ชัวร์ว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยถ้า theater มันกำลังจะกลับมาแล้วเนี่ยจะมีการ shuffle กันเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ shuffle ก็คือสลับนั่นแหละเอา member จากทีมนึงสลับไปอยู่กับอีกทีมนึงแทนมีการโยกย้ายตำแหน่งกันอะไรเงี้ยก็มีสิทธิ์ที่รองกัปตันจะเป็นคนอื่นได้รวมถึงสมาชิกคนอื่นๆด้วยก็อาจจะมีการสลับกันได้แต่ถ้าให้มองตอนนี้เนี่ยผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าใครเหมาะนะฮะนอกจากน้องเอิญนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าทาง Official คิดยังไงหรือว่าตัว member ในทีมก็จะลงความเห็นยังไงนะครับสำหรับการหารองกัปตันก็ติดตามกันอีกทีเมื่อ theater กลับมานะครับผมคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการประกาศจบการศึกษาของน้องมิโอรินะฮะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมดูคลิปจบแล้วก็ฝากคุณผู้ชมนะฮะไปอุดหนุนสินค้ากันด้วยนะฮะทาง Shopee นะครับตินตินสี่แปด Shop นะครับตอนนี้ก็มีสินค้าอัปเดตเพิ่มเติมนะฮะสำหรับผลงาน Gingham Check นะฮะรวมถึงสินค้าอื่นๆย้อนหลังนะครับและทางร้านก็มีส่วนลดให้ด้วยนะฮะสนใจสินค้าตัวไหนก็สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะหรือใครจะสะดวกทาง ไอ จี นะครับก็สามารถ ดี เอ็ม มาได้ตินตินสี่แปด Office นะครับก็อย่าลืมไปกด Follow กันด้วยนะครับถ้าจะติดตามกิจกรรมในประจำวันของผมนะฮะในการตาม สี่สิบแปด นะครับก็ต้องไปตามใน ไอ จี นะครับผมก็ฝากไป Follow กันด้วยไว้เจอกันใหม่กับรายการถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ